ได้ควีนถ้วยนะคะ สี่เหรียญ สี่เหรียญนะคะ คิงถ้วย หกไม้เท้า และ หนึ่งเหรียญ คิดถึงคุณไหมหรอ คิดถึงค่ะ คิดถึงด้วยความกังวลกระวายใจ ความหึง ความหวง ความคิดมาก ความวาง เอ่อ วางคุณลงไม่ได้ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ คิดถึงที่เต็มไปด้วยความรัก ความอยากได้กำลังใจ คุณคือสิ่งที่ เอ่อ คุณคือสิ่งที่มีค่า ที่เขาหวงแหน ที่เขารู้สึกว่า อยากทนุถนอม อยากดูแล อยากใส่ใจ อยากสู้ หรืออยากทำให้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงแน่นอน คิดถึงแบบกังวลใจ เพราะว่าเขาเองอยากทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพื่อที่จะให้อนาคตมันดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบางทีอาจจะไม่ได้ทำตามใจตัวเอง เพราะว่าเขาอาจจะต้องการเอ่อทำงานหรือแบกภาระอะไรที่มันยิ่งใหญ่ เพื่ออะไรเพื่อคุณนะคะ